วันนี้คุณคิดถึงเรื่องอะไรมากที่สุด เรามาล้วงใจของคุณว่าคุณคิดถึงอะไรที่สุดในวันนี้ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เรามาล้วงใจของคุณนะว่าคุณคิดถึงอะไรภายในวันนี้ เป็นคลิปแรนดอมนะ ล้วงใจของคุณคิดถึงอะไร สามใบนะ ภายในวันนี้ The Lover คุณคิดถึงความรักใช่ไหม คุณคิดถึงคนรักของคุณใช่ไหม คุณคิดถึงการเงิน พลังงานไพ่ของคุณ การเงินคุณเข้ามาสามใบเลย การงานคุณมีความมั่นคง การงานการเงินของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณคิดถึงการเงินในวันนี้ การเงินของคุณมีเข้ามาอย่างมากมาย คุณได้จับเงิน ทุกสิ่งทุกอย่าง การเงินของคุณ คุณคิดถึงการเงินใช่ไหมในวันนี้ คุณจะมีการเงินเข้ามาอย่างแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างการเงินของคุณวันนี้มีเข้ามามากมาย ไม่ว่าจะเป็นงานเงินของคุณ คุณคิดถึงการเงินจริงๆในวันนี้ คุณจะมีการเงินเข้ามาอย่างแน่นอนในวันนี้